เตรียมพบกับงานใหญ่ระดับภูมิภาคของสสปทนะคะ ที่จะช่วยยกระดับความปลอดภัยในการทำงานของประเทศไทยให้ก้าวไกลอย่างยั่งยืนกันค่ะ โดยสถาบันส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานองค์การมหาชน หรือสสปท ร่วมกับภาคีเครือข่ายด้านความปลอดภัยทั่วประเทศ ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมงาน ความปลอดภัยและอาชีวอนามัยในส่วนภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จัดขึ้นทั่วทั้ง สี่ ภูมิภาคของไทย เริ่มต้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานี ในวันที่ สามถึงสี่ กรกฎาคมนี้นะคะ ณ ศูนย์ประชุมมณฑาทิพย์ฮอลล์ค่ะ ภายใต้แนวคิดร่วมสร้างวัฒนธรรมไทยเชิงป้องกันสู่ความปลอดภัย อาชีวอนามัย และความผาสุกที่ยั่งยืน Forward Culture of Prevention for Safety Thailand ค่ะ
ภายในงานนะครับจะพบกับการสัมมนาวิชาการจากผู้เชี่ยวชาญ นิทรรศการนวัตกรรมด้านความปลอดภัยจากหน่วยงานรัฐและเอกชน กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับที่คุณไม่ควรพลาด และไฮไลท์สำคัญฮะพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติแก่สถานประกอบการที่ผ่านเกณฑ์ Zero Accident Campaign สองพันยี่สิบห้า ฮะงานนี้นะครับไม่ได้มีแค่ที่จังหวัดอุดรธานี เตรียมพบกันครับต่อที่พิษณุโลก สงขลา และระยองนะฮะ ร่วมขับเคลื่อนครับวัฒนธรรมความปลอดภัยให้ฝังรากลึกในสังคมไทย ไปพบกันได้นะครับที่งานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยในส่วนภูมิภาค สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อประเทศไทยที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนครับ
ค่ะ